จังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งชวนคุณมาเปิดประสบการณ์ใหม่ เดินตลาดที่มีชีวิต ฟังเรื่องเล่าผ่านสินค้าชุมชนจากชุมชนยลวิถี ในคอนเซปต์เหนือตอนล่าง เล่าผ่านสินค้าชุมชน งานตลาดวัฒนธรรม กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งระหว่างวันที่ 18-22 กรกฎาคม 2568 ณ พระราชวังจันทน์ จังหวัดพิษณุโลก พบกับสินค้าชุมชน และผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมจาก 5 จังหวัด พิษณุโลก สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก เพชรบูรณ์ ทั้งผ้าทอของกินของใช้ งานหัตถกรรมสุดประณีต ภายในงานคุณจะพบกับการแสดงลิเก คณะกุ้งสุธิราช วงเทวัน และศิลปินนักร้องสุดฮอต น้องต้นข้าว ดวลเพลงชิงทุน คอนเสิร์ตสุดมันจากบอลเชิญยิ้ม เจน นุ่น โบ ซุปเปอร์วาเลนไทน์ พร้อมศิลปินอินดี้เสียงดี พีเสดิร์ด ไฮไลท์ภายในงาน การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน กิจกรรมการประชันสุดยอดวงดนตรีมังคละ อย่าพลาด ตลาดวัฒนธรรม กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งที่จะทำให้คุณหลงรักภาคเหนือตอนล่างหนึ่งอีกครั้ง แล้วพบกันที่ พระราชวังจันทน์ จังหวัดพิษณุโลก 18-22 กรกฎาคมนี้